สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ในช่องนะครับชัยดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะครับก็กลับมาพบกันนะสำหรับในที่ในงวดที่แล้วนะฮะก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับในที่ในสูตรนะครับแปดเจ็ดแปดนะก็เน้นศูนย์วิ่งศูนย์นะครับศูนย์หนึ่งเสียดายนะฮะก็เนาะอืมเนี่ยมีแปดมาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วอ่ะก็อย่างดีบางท่านที่นำไปวิ่งรูดฝันศูนย์ตัวเดียวนะครับที่ผมเน้นๆให้ก็มีในที่ในศูนย์นะครับเนาะอ่ะมาดูในล่าสุดนะครับสำหรับในสามตัวนะฮะสามตัว ล่าสุดเนี่ยอ้อออกไปนะครับในที่ในศูนย์ ศูนย์หนึ่งแปดนะครับก็มาดูกันนะฮะเลขที่ออกศูนย์หนึ่งแปดเนี่ยก็ลองนำสูตรนี้ไปใช้นะครับแล้วก็ขอให้มาเหมือนในที่ในสองงวดก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในที่ในศูนย์ ศูนย์ห้าหกนะก็ฟันให้แปดนะครับเจาะเข้าเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะครับแล้วก็ล่าสุดนะสูตรแปดเจ็ดแปดนะฮะก็ฟันให้ศูนย์นะครับแล้วก็ล่าสุดในศูนย์หนึ่งแปดนะจะได้ในเลขไหนนะครับเนาะอ่ะก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะอันนี้เป็นเพียงสถิติหวยนะครับสูตรมีเข้าไม่หลุดนะครับเนาะอ่ะเข้าก็อ่านะครับยินดีด้วยนะถ้าไม่เข้าก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับช่วงงวดล่าสุดเป็นแปดสี่ สองแปด เจ็ดแปดนะครับถัดมาเป็นเก้า เก้าศูนย์เก้าศูนย์นะครับแล้วก็หนึ่งแปดอ่านี่ก็จะเป็นในช่วงล่าสุดนะครับที่ออกศูนย์หนึ่งแปดนะก็ขอให้มีในบนนะครับไม่ว่าจะเป็นในที่หลักไหนนะครับนำสูตรนี้ไปใช้นะฮะก็ก่อนหน้านี้ก็มีอยู่เหมือนกันก็จะเป็นในที่ในสาม เจ็ดสองเก้าหนึ่งห้านะครับถัดมาเป็นหก หกสี่สองแปด นะครับ ศูนย์หนึ่งเนาะแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นที่ศูนย์สอง หกแปดเจ็ดสี่นะครับอืมอ่านี่ก็จะเป็นนะฮะในที่ ในช่วงนี้นะครับเนาะอันนี้เป็นศูนย์หนึ่งแปดอันนี้เป็นแปดศูนย์หนึ่งนะครับก็จะมีในหกตัวนะครับอีกช่วงหนึ่งนะครับก็จะเป็นที่หนึ่งเก้าเก้า สี่ศูนย์สองนะครับถัดมาเป็น ห้าห้าสี่ศูนย์หนึ่งแปด นะฮะถัดมาเป็นเจ็ด หก เจ็ดสองนะครับเก้าห้าเนาะอันนี้ก็จะเป็นในที่ในนะครับที่ออกเนาะเนี่ยศูนย์มีศูนย์มีหนึ่งมีแปดอ่ะเหมือนกันกับในช่วงนี้เลยเนี่ยครับถัดมาจะออกเหมือนกันหรือเปล่านะก็ไม่แน่นะแต่ที่ที่ที่เคยเห็นสถิติบ่อยๆเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เจ็ดสองหรือเก้าห้ามันอาจจะสลับกันอยู่ในตรงเนี้ยนะครับเนาะอืม ก็ในที่ออกหกตัวเนี่ยนะฮะมีแค่นี้เนาะเลขที่ออกแบบนี้นะก็ผมย้อนไปในปีหกสิบนะ ครับวันที่สิบเก้านะก็อาจจะย้อนไปนะเพราะว่าเท่าที่ผมมีสถิตินะครับงวดนั้นออกแปด แปด แปดเจ็ดห้าเนาะ แล้วก็ แปดศูนย์หนึ่งแปดนะครับถัดมาเป็นแปดศูนย์ หนึ่งเจ็ดอ่าครั้งก่อนออกสี่ตัวนะครับบางงวดจะออกห้าตัวนะครับเนาะอ่ะนี่แหละนะครับ เนี่ยศูนย์หนึ่งแปดนะก็ศูนย์หนึ่งแปดเหมือนกันนะเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ออกเหมือนกันเลยเท่าที่ดูในตรงนี้นะครับเท่าที่เห็นเท่าที่สัมผัสนะครับเท่าที่จับดูรูปๆของคำดูนะฮะเนาะโอ้รูปๆของคำนะฮะ เจ็ด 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 เด่นเจ็ดไหมนะครับเด่นเจ็ดไหมเจ็ดจะมีหรือเปล่าเจ็ดจะมาไหมนะครับใครที่รูดวิ่งฟันเนี่ยก็ขอให้มาแล้วกันนะครับรู้สึกว่าก่อนหน้านี้ที่ผมให้ลงคลิปไปเนี่ยรู้สึกว่าในสูตรหนึ่งเนี่ยนะฮะเลขที่ออกหนึ่งแปดจะมีเจ็ดเจ็ดหรือเปล่าก็ลองก็ลองลองนำไปเปรียบเทียบกันดูแล้วกันลองลองนำไปเปรียบเทียบกันกับในหลายๆสูตรลองดูเด้อนะครับเนาะอ่ะเท่าที่ดูแบบนี้นะฮะเท่าที่เจาะลึกเข้าไปนะครับซึ่งในตรงนี้นะครับก็จะมาเลขเด่นเหมือนกันนะครับเนาะเลขเด่นนะฮะซึ่งจะนำในตรงนี้นะครับจับบวกกัน ตรงไหนนะครับก็จะนำในที่ในสอง สองตัวบนนะครับ ของงวดนี้แล้วก็มาบวกกับสองตัวบนสองตัวล่าง นี่ตรงนี้นะครับ ไม่งงนะครับเนาะก็จะเป็นในที่ในนะฮะเนี่ย หนึ่ง หนึ่งบวกห้าบวกสอง บวกแปด บวกศูนย์ แล้วก็บวกหนึ่ง เนี่ยทั้งหมดเนี้ยสองตัวแล้วก็สองตัวบนสองตัวล่างมาบวกกันรวมกันทั้งหมดก็จะได้ในเลขวิ่งตัวเดียวนะลองดูว่าจะมาจะชนเจ็ดไหมนะครับนะตัดง่ายๆไปเนาะสองบวกแปดเป็นสิบนะครับหนึ่ง หนึ่งบวกกับห้าเป็นหก หกบวกกับหนึ่งเป็นเจ็ด อันนี้นะครับช่วงนี้เป็นเด่นเจ็ดอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยก็มาเจ็ด นะครับ ก็มีเจ็ด ในช่วงนี้เหมือนกันนะครับก็จะเป็นในที่ในศูนย์ ศูนย์นะครับ ศูนย์บวกสองบวกสี่ บวกศูนย์นะครับแล้วก็บวกหนึ่ง บวกแปด นะครับก็บวกกันง่ายๆก่อนเลยนะครับสองบวกกับแปดได้ศูนย์ ก็จะเป็นที่สี่บวกกับหนึ่งก็จะได้ห้า แถมยังมาบนบนนะครับเราดูในช่วงนี้จะมาไหม นะครับก็นำเจ็ด เจ็ดบวกกับสาม บวกแปดบวกศูนย์บวกหนึ่งบวกแปดบวกแปดบวกศูนย์บวกหนึ่งบวกแปด นะครับ เจ็ดบวกกับสามได้ศูนย์ แปดบวกกับหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกกับแปดเป็นเจ็ด เนี่ยก็มาบนเหมือนเดิมเช่นเคย ก็แสดงว่าในงวดล่าสุด เจ็ดบวกกับแปดเป็นสิบห้า ห้าบวกกันกับเก้านะครับห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ สี่บวกกันกับหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกกันกับแปดก็จะได้สาม สามบนนะครับสามจะมีไหมสามจะมาหรือเปล่าย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับบางทีก็อาจจะไม่มีนะฮะอาจจะไม่มาอาจจะไม่ออกตามนี้เลยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับซึ่ง เท่าที่ดูในหลักหมื่นมันก็พอมาเป็นเลขเด่นอยู่นะครับเนาะเนี่ยเจ็ด นี่เจ็ด นี่เก้าเนี่ยมาบน นะครับ ซึ่งแต่มาในช่วงนี้นะครับเนาะมันไม่มีนะฮะเพราะว่ามันเป็นห้าตัว นะครับเนาะเนี่ยก็แสดงว่าช่วงล่าสุดเนี่ย สี่ไหมนะครับก็ถ้าสามไม่มาก็อาจจะเป็นสี่ก็ได้มันก็อาจจะเป็นเลขใกล้เคียงนะบางทีมันอาจจะเคลื่อนๆก็ได้ นะครับเนาะก็ลองนำไปลุ้นนะฮะลองลองนำไปจับนะครับสำหรับในล่าสุดแล้วกันนะเท่าที่ดูแล้วนะฮะ สี่มาห้า ก็เอางวดเดิมนะครับ จับงวดเดิมไปเลยนะครับเนาะเนี่ยเจ็ด เจ็ดเอามาจากในตรงนี้จับบวกกันแล้วเนาะอ่าได้เจ็ด ก็มาจากงวดเดิมนะครับอ่ะเจ็ดหกเจ็ดสี่เจ็ดสองเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเนี่ยเนาะเพราะว่าเด่นตัวเดียวนี่ห้าเหมือนกัน นะครับ ได้ห้าแล้วนะครับมีเก้าไหมเนี่ยไม่มีก็ต้องไปจับงวดบน อืม ก็น่าจะจับสองงวดนี้เนาะ เนี่ย แต่ที่แน่ๆนะครับเน้นสามแล้วกัน นะครับแต่มันก็ สี่มาสี่มาเก้า สี่เก้า สี่เก้าหนึ่ง ตัวนี้นะครับที่ผมเคยใช้ในสามตัวเนี่ยนะครับตรงนี้มันก็พอจะมาเป็นเลขเด่นได้อยู่นะครับซึ่งก็จะนำนะครับในที่ ในหลักแสนหลักหมื่นหลักพันเนี่ยนะครับมันมักจะมาในช่วงถัดมาเนี่ย เจ็ดหกเจ็ดเนี่ยก็จะมาเจ็ดแสดงว่าล่าสุดศูนย์ สอง หก ศูนย์ สอง หกอ่าก็อาจจะมาจับกันกับในตรงนี้ก็ได้ นะครับในสามนะจับคู่ให้นะครับเผื่อใครที่ยังจับไม่เป็นนะครับเนาะอ่านะครับก็จะเป็นในที่ในสาม สาม ศูนย์ สาม สอง สาม หก สาม เก้า สาม สี่นะครับสาม แปดอ่ะนะครับก็นำไปตัดในตัวที่ท่านชอบแล้วกันนะครับ เน้นบนนะครับเน้นบน อ่านำไปซื้อบนแล้วกันนะฮะหรืออาจจะ ถามไม่มาก็อาจจะเอาในที่เด่นสี่ก็ได้นะครับแล้วก็ขอให้สูตรสามตัวแบบนี้นะครับก็ขอให้เข้าเหมือนในครั้งก่อนแล้วกันนะอย่างน้อยๆกันก็ยังมาในนะครับในในเด่นศูนย์อยู่นะครับแล้วครั้งก่อนนี้ก็เข้าในตัวเจาะเลยนะฮะสลับไปที่ในสามตัวนะครับที่มันออกคล้ายๆกัน เนี่ย อันนี้ก็ได้นะครับเนี่ยเนี่ย สามตัวเนี่ย อ่าหลักแสนหลักหมื่นหลักพันจะมาในรอบถัดมานะครับเนี่ย สี่สามหนึ่งเนี่ยก็มาหนึ่งนี่ สามหกสองนี่ก็มาหก หนึ่งสี่เก้าก็มาเก้านะครับล่าสุดก็สองหกเจ็ดนะครับก็นะครับสองหกเจ็ดมาไหมนะครับอืมอ๋อในครั้งนั้นนะครับก็ที่ออกเจ็ดแปดเจ็ดเนี่ย ก็มาในที่ในเจ็ดเนี่ย นะครับ ถ้าดูครั้งก่อนนี่ก็มาเหมือนกันนะครับนี่ เจ็ดเจ็ดแปดนี่ ก็มาแปดนะครับแต่ในตรงนี้มันก็ไม่มีเก้าสี่เจ็ดเนี่ย นะครับเนี่ยก็มาสี่นะแต่แต่ส่วนมากมันจะมานะครับก็ล่าสุดก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะขอให้ถูกเนาะอย่างน้อยๆถ้ามันไม่เข้าในตัวเจาะนี่ก็ขอให้เข้าเลขเด่นแล้วกันนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะก็ต้องขอบคุณสำหรับในการติดตามทุกๆช่องทางกันเลยนะก็ขอให้ทุกๆท่านเฮงๆปังๆแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ